สนาน ครับ
เที่ยวว่างตรง
ไปเที่ยวไปยุโรปมา
ทริปกระชับ กระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว
ประมาณ
คือ
คือตั้งแต่แต่งก็โควิดเนาะ2 ปีแล้วก็ไม่ได้เดินทางอันนี้ก็เพิ่งเปิดกันก็
ค่ะ
พาแกไปซะหน่อยใช่ครับ
มีความสุขมากกับทริปนี้
happy
ร่วมกับคุณภรรยาก็หวานแวว
ประมาณ หวานมากที่ไม่ได้บ่อย
เออ
ก็
อะไรแต่คนก็รู้ไหมว่าไปเที่ยวกันสวีทขนาดเนี้ย
มีมี
มีแบบ
plan หรือเปล่า
เนาะ
ยังเลยยังคือตอนเนี้ยทุกคนทำงานกันหมดแล้วก็พอเราเปิดมา3-4 เดือนเนี้ย คอนเสิร์ตทุกวันเลยฮะ
จริงเหรอพี่
ใช่ทัวร์ตอนนี้เยอะมากเลยก็ถ้ามีน้องตอนนี้ยุ่งแน่เลยเราไม่มีเวลาดูเขาก็ ต้องอีกสักปีนึงผมว่าใช่ให้ทุกคนแบบเข้าที่
ค่ะ
คุณภรรยาบ่นไหมครับบอกว่างานแน่น
งานแน่น
คือจริงๆน้องก็งานแน่นเหมือนกันครับตอนนี้กำลังทำอัลบั้มคือผมว่าน้องก็ได้พ่อมาเต็มๆอ่ะเขาก็อยากจะมีเพลงอยากจะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับผมเห็นเขามีความสุขผมก็อยากให้เขาลุยให้เต็มที่พอจบตรงนี้แล้วค่อยเดินหน้า
เดินหน้า
ใช่
เขาแบ่งเวลาสวีทกันยังไงอ่ะ
เราอยู่บ้านเดียวกันเนาะก็กลับมาก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วแล้วก็วันแบบที่ไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เต็มที่
เต็มที่เราก็ไปกินข้าวไปอะไรกันอยู่แล้วใช่
อย่างเวลาพี่โดมไปออกทัวร์ไปอย่างเงี้ยเมทัลต้องตามไปไหมพี่
น้องไม่เคยยุ่งเลยฮะ
อ๋อ
คือมุมนึงอ่ะน้องรู้สึกว่าพอไปเดี๋ยวคนเขาจะ คือทุกคนไปก็อยากจะใกล้ชิดผมอยากจะกรี๊ดกร๊าดอย่างเงี้ยเกิดเราตามไปมันเหมือนกับ เขาก็เกรงใจอ่ะอุ้ยแฟนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
มันกดดันไหมครับพี่โดมเพราะว่าหลายๆคนเวลาเจอหน้าพี่โดมแต่ละครั้งก็จะถามถึงเรื่องน้องเมื่อไหร่จะมาเพราะว่าเราเที่ย
ไม่กดดันเลยครับเข้าใจเพราะว่าเราเป็นคู่ที่เราแต่งกันมา3
วบ่อย
ปีแล้วอ่ะเข้าปีที่4ทุกคนก็ถามแม่ผมยังถามเลย
อ่า
แม่ผมยังถามเลยว่า
กดดันหรือเปล่าแม่พี่โดมอ่ะ
เขาเร่งแล้ว
แอบมีแนวกดดันอยู่เหมือนกันนะว่าเอาไหนอ่ะน้องเห็นมีลูกเลิกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่งกันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้เป้าหมายเราไงครับว่าเรายังไม่ได้
โอ้
ฟิกตรงนี้
จะทำตรงนี้กันใช่เพราะว่า
ระวังไหมครับพี่ว่าสักกี่ปีเดี๋ยวให้หมดทัวร์คอนเสิร์ตปีหน้าเริ่มปล่อยแล้ว
ที่บอก เรียกว่า
อยู่คือละหนึ่ง
ขออีกปีเดียว
ประมาณนั้นนะผมว่านะก็คือน้องอ่ะ32เรายังมีเวลาไงครับใช่อย่างบางคนเนี่ยเขาต้องเร่งแล้วเพราะว่า อาจจะอายุด้วยอะไรด้วยตัวแปรมันมีแต่ว่าอันนี้เนี่ยน้องยังมีเวลา
อ่า
ผมก็ยังอยากไปแคมปิ้งอยู่ยังอยากทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ยังอยากอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามีแล้วเราต้องทำหน้าที่ให้ดีแล้วผมว่ามันหายไปเลยล่ะ3-5
อ่า
ปีแน่นอนใช่ไหมครับ
ไม่จะ
เคยคิดไหมว่าแบบว่า
ทำงานคน
เขาบอกว่าถ้ามีลูกนะคุณแม่จะรักลูกมากแต่ถ้าหลานจะรักมากกว่า
ผมเชื่อ
เชื่อเป็นอย่าง
เพราะว่า แม่เลี้ยงหมาแม่ยังรักขนาดนี้เลยตอนนี้ <laughs> แม่เลี้ยงหมาอยู่6 ตัวนี่โอ้โหแบบเลี้ยงเหมือนลูกเลยอ่ะแล้วยิ่งถ้ามีหลานเนี่ยโอ้โหมันจะต้องแบบแน่นอนฮะอันนี้แน่นอนแล้วก็ ทางเมทัลเขาญาติเยอะด้วยผมญาติไม่เยอะไปแต่คุณแม่โอ้คราวนี้ก็จะมีหลานย่าหลานยายหลานเอ๊ะผมโดนหลายรอบแล้วหลานย่าหลานยาย
โดนนะ โดนไหม
หลานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ happy แน่นอนเรียกว่าคิวเดินสายพาลูกไปเยี่ยมก็ใช่พาลูกไปทัวร์ประมาณนั้น
พาลูกไปทัวร์ ทัวร์ญาติ
ตัวน้องเองอยากมีไหมครับตัวเมทัลเองอะไรอย่างเงี้ย
น้องก็อยากมีนะครับน้องเองเขาชอบเปิดรูปเด็กรูปอะไรให้ผมดูอ่ะแต่ว่าผมว่าต้องพร้อมนะเพราะว่าคุณแม่นี่ยิ่งชัดเจนเลยว่าเวลาเขาจะหายไปเลยแล้วก็ ผมเข้าใจนะช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งอ่ะที่เป็นวัยรุ่นแต่ไม่ท่านอาจจะเป็นวัยรุ่นแบบ
อ่า
วัยรุ่นตอนปลายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ควรจะอยากจะมีชีวิตตรงนี้อยู่ไม่ใช่ว่า1 2 10เลยนะฮะก็อยากจะใช้ชีวิตตรงนี้ด้วยเขาก็
ถ้าหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าคู่พี่โดมอ่ะไม่อยากมีน้องแล้วเพราะอยากจะสนุกกับ
เฮ้ยผมอยากมี
ชีวิตคู่จะได้เดินทางแบบสนุกสนาน
แต่มันก็สนุกอันนี้ใช่แล้วก็ ผมว่าอยู่ที่มุมมองครับแต่ท้ายสุดแล้วยังมีฮะยังอยาก
ยังไม่ยกเลิกความคิดนี้เนาะ
ยังอยากมี
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เจอกัน